สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรนะครับพร้อมกันที่ทางสถานีข่าว
ค่ะ
Spring News เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับ
บ่ายๆแบบนี้นะคะนอกเหนือจากจะมีเรื่องราวของความเคลื่อนไหวในวงการไม่เป็นการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจแล้วนะคะทางหน้าจอ
ครับ
Spring News ของเรานะคะก็ยังมีเรื่องราวของคนลูกทุ่งทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังมาให้คุณได้ติดตามกันด้วยค่ะแต่ถ้าคุณอยากจะเกาะติดรายการของเราชนิดที่ว่าเป็นคอลูกทุ่งแท้ๆนะคะต้องไม่พลาดค่ะเป็นสมาชิกของรายการของเราง่ายๆเลยนะคะด้วยการตามติดที่ Facebook Fanpage ข่าวลูกทุ่ง search คำว่าข่าวลูกทุ่งเป็นภาษาไทยนะคะ Twitter แล้วก็ Instagram ค่ะลูกทุ่ง News ค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ใช่แล้วนะครับมาติดตามเรื่องของประเด็นข่าวของวงการลูกทุ่งนะครับหลากหลายประเด็นในช่วงเล่าข่าวนี้ก่อนเลยนะครับข่าวแรกเป็นเรื่องของนักจัดรายการวิทยุลูกทุ่งครับคุณกบทวัชชัยจากคลื่น
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะครับหลังจากที่ได้บัญญัติศัพท์ใหม่นะครับจากหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกของเขาก็คือหนังสือเรื่องถ้าอ่อนดอยก็ถอยไปนะครับเราเคยได้เชื้อเชิญคุณกบทวัชชัยมาพูดคุยแล้วนะครับว่าที่มาที่ไปและแรงบันดาลใจในการที่จะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้มาอย่างไรกันบ้างหลังจากที่วางแผงไปนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับและก็แสค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับจนเจ้าตัวออกมาเปิดใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะออกเป็นเล่มที่สองด้วยครับ
สวัสดีครับกบทวัชชัยครับจากลูกทุ่งมหานครอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้านะครับ พูดถึงหนังสือ Pocket Book ถ้าอ่อนดอยก็ถอยไปคือ เราเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะปลายปีที่แล้วแล้วก็วางขายกันได้ก็ไม่กี่เดือนคือตั้งแต่ปลายปลายพฤศจิกา มาถึงธันวาถึงมกรานี่กุมภานะฮะหลายคนก็ถามมาว่าเล่มสองเล่มสองเมื่อไหร่จะคลอดคือตอนนี้เล่มแรกกำลังขายอยู่กำลังขายอยู่ฮะก็ไปถามหากันดูได้นะครับที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขา บางร้านจะอยู่ในเชลฟ์ที่เขาเขียนว่าขายดีนะฮะก็ลองไปดูกันแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือร้านในอิน มีเหมือนกันครับ มีเหมือนกันตอนนี้ก็ยังวางจำหน่ายอยู่ถามว่า เอ่อเป็นไปด้วยดีไหมก็ ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับไปได้เรื่อยๆได้รับการตอบรับก็ค่อนข้างดีสำหรับนักเขียนหน้าใหม่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วก็ที่ถามมาว่าเล่มสอง ตอนนี้กำลังดำเนินการเขียนอยู่ ฮะกำลังเขียนอยู่แต่คิดว่าคงไม่ใช้เวลานาน คงไม่ใช้เวลานานเท่ากับเล่มแรกเล่มแรกนี่ใช้เวลาไปประมาณแปดเดือน เล่มสองนี่อยากจะให้มันเร็วกว่านั้นหน่อยนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำเป็นซีรีส์สักสามเล่มจบ จะขออ่อนดอยสักสามเล่มนะฮะแล้วก็ค่อยไปว่าเรื่องอื่นกันต่อไปก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับ ก็รู้สึกดีที่ ที่ ที่พอพูดคำนี้ปุ๊บแล้วแล้วนึกถึงภาพเรานะฮะอืมก็ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นคำที่พูดกันแล้วมันติดหูนะครับว่าอ่อนดอยพอพูดปุ๊บเนี่ยมันคนมันสงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะคำอธิบายก็จะอยู่ในหนังสือหมดนะครับตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มเข้าใจแล้วถึงความหมายของคำว่าอ่อนดอยว่าหมายถึงอะไรฮะ
โอ้โห
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่มที่สองนี้จะมีคำศัพท์อะไรแบบว่าเงยเงยมาอีกหรือเปล่า
เออเขาบอกว่ากะทำเป็นซีรีส์เลยนะเป็นสามเล่มเลย
อ่า ทำนองนั้นนะเป็นออนดอยหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะจากเรื่องราวของนักจัดรายการนะคะไปติดตามเรื่องราวของนักร้องกันบ้างนะคะหนุ่มคนนี้ค่ะเป็นนักร้องดังของแกรมมี่โกลด์หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรนั่นเองค่ะซึ่งถ้าพูดถึงไผ่พงศธรณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้นะคะได้ไปเทียบรัศมีกับตูนบอดี้สแลมนะคะของวงการเพลงสตริงนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็รู้สึกปลื้มกับคุณตูนที่ได้ร่วมงานมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะ
อยากจะบอกว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่ตูนบอดี้สแลมในการในการถ่ายทอดเป็นเป็นเพลงที่ต้องร้องร่วมกันนะครับในเพลงของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งปีนี้ก็มีโอกาสได้ถูกคัดเลือกได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่กับพี่ตูน ซึ่งคงไม่ถึงอันดับหนึ่งของลูกทุ่งเลยนะครับ ก็เป็นเป็นครั้งหนึ่งที่โชคดีมากกว่า โชคดีที่ได้ผู้ใหญ่เสนอชื่อเข้าไป แล้วก็ทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เห็นว่าเออน่าจะได้อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะเออคนนี้น่าจะตรงกับ คอนเซปต์ที่ตั้งไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ลองถือว่า เป็น โฆษณาที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ทำมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโฆษณาตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆวันนั้นไปเจอพี่ตูนไป พูดโฆษณาร่วมกัน แล้วก็ร้องร้องตื่นเต้นครับ ไปเจอศิลปิน หรือว่าซุปนั่นแหละครับซุปเปอร์สตาร์ของแท้ ซึ่งเรายังตกใจเราไปเจอโอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า มัน impossible <laughs> มันไปไม่ได้แต่วันนี้ก็ดีใจครับดีใจที่มีโอกาสได้ทำนะครับครับ
ก็ต้องบอกว่าวงการลูกทุ่งของเราก็ไปประกาศศักดานะครับเทียบชั้นกับวงการสตริงได้อย่างเรียกว่าสูสี
ค่ะ นะคะหลายคนคงเห็นแล้วนะคะกับการเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่งนะซึ่งไผ่กับตูนเนี่ยโอ้โห
นะฮะ อืม เขาเรียกว่ามาแบบมา battle กันอย่างนี้เลยนะฮะอ่านะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับฟากฝั่งนักร้องสาวกันบ้างครับคุณอ้ำนันทิยานะครับหลังจากที่ค่ายชัวร์
อ่าใช่ค่ะ
เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับได้เปลี่ยนถ่ายนะครับเรื่องของการบริหารงานเปลี่ยนจากค่ายชัวร์ออดิโอมาเป็นชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานอยู่หลายขั้นตอนนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับมีศิลปินบางคนที่หมดสัญญาแล้วก็ออกไปแล้วก็ไม่ต่อสัญญากับค่ายนี้นะครับทำให้นักร้องสาวคนนี้ครับคุณอ้ำนันทิยาเป็นนักร้องสาวที่อยู่มานานนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นพี่ใหญ่ของวงการตอนนี้คือเรียกว่าเป็นเบอร์ใหญ่สุดของค่ายวันนี้ครับเธอจะน้อมรับคำนี้จากปากของนักข่าวของเราหรือไม่
ก็ถ้าบอกว่าเป็น <laughs> <laughs> ถ้าบอกว่าเป็นรุ่นพี่นี่แอบบางทีแอบโกรธนิดๆนะคะว่าแบบฮะแบบอึ้งนิดๆว่าตอนนี้เริ่มแก่แล้วเหรอเริ่มเป็นรุ่นใหญ่แล้วเหรอจริงๆไม่ใช่นะคะจริงๆก็ยังเด็กอยู่นะคะมันมีงานหนึ่งที่เป็นงานวันปีใหม่ที่ชัยภูมิไปมอหินขาวศิลปินก็จะมีเยอะแยะมากมายหลิวอาจารยาเหมียวคุณาธาน้องเอ่อภูวันเฉลิมนะคะเอ่อเด่น Rsiam อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปกันเยอะมากเดดารินอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการเอ่อ ฉลอง happy birthday ให้กับดีเจที่เขาเป็นพิธีกรอ้ำก็เลยแบบว่าพูดประมาณว่าเออเนี่ยเรามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่ดีเจคนนี้กันดีกว่าเอาให้คนที่เป็นศิลปินที่อายุมากที่สุดเป็นคนอวยพรก็แล้วกันแล้วพอถึงเวลาอ้าวใครอายุมากสุดอ้ำก็ถามมองมองทุกคนใครอายุมากสุดเด็กๆน้องๆหันมามองพี่นั่นแหละอะไรเงี้ยอ้ำแบบ โกรธมาก อาจจะมากกว่าแค่ปีสองปีนะคะยังเด็กอยู่นะคะตอนนี้ก็ยี่สิบต้นๆเอง <laughs> ค่ะ
ตกลงแล้วก็คือจริงๆแล้วก็คือ senior สุดนั่นแหละ
รุ่นใหญ่แล้วมันดูเหมือนแก่ไหมคุณท็อป
เออทำนองนั้นแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่แก่หรอก
เออนะคะแต่พอผู้หญิงไงพอบอกว่าโอ้รุ่นใหญ่แก่เจ้อะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนแบบ
อ่า รุ่นใหญ่เออ เออ
ดูแก่
เหมือนแบบอยู่มานาน
ไม่ได้เลยทีเดียวผู้หญิงกับคำว่าแก่นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะกับคำว่ากินแห้วนะคะจีบผู้หญิงแล้วกินแห้วไม่รู้ว่าผู้ชายจะเสียเซลล์หรือเปล่านะคะเป็นเรื่องราวของหนุ่มหล่อจากแกรมมี่โกลด์นะคะน้องเจมส์ชินกฤษนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเจมส์เคยแย้มนะคะเจมส์แย้มบอกว่าหัวใจเคยซดแห้วมาก่อนนะถึงจะรูปหล่อเสียงดีมีเสน่ห์ล้ำเกินหน้าตานะคะแต่ใครจะรู้บ้างว่าน้องเจมส์ชินกฤษนะคะนักร้องหนุ่มอนาคตไกลของแกรมมี่โกลด์เนี่ยก็เคยซดน้ำแห้วให้กับความรักมาแล้วเหมือนกันส่วนจะเตือนจิตเจ้าหัวใจขนาดไหนนะคะหนุ่มเจมส์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะอย่างวันวาเลนไทน์สมัยเด็กๆนะก็เคยได้ดอกกุหลาบครับหลายดอกอยู่เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กรุ่นน้องเนี่ยแอบมาวางบนโต๊ะนักเรียนบ้างบางคนกล้าหน่อยก็เอามาให้กับมือเลยทีเดียวนะคะส่วนน้องเจมส์นะคะก็เคยไปให้กับสาวๆเหมือนกันแอบชอบเขาอยู่เป็นความรักสมัยเด็กๆเตรียมทั้งดอกไม้ทั้งช็อกโกแลตค่ะพอไปถึง
ไม่ได้เลยนะฮะ
ก็เอาไปให้ที่โต๊ะปรากฏว่าโต๊ะที่น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีทั้งดอกกุหลาบขนมหมอนรูปหัวใจเต็มไปหมดเลยแต่เตรียมมาแล้วก็ต้องให้ไงแต่ก็เศร้าไปแบบเหมือนต้องไปแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เป็นความรักเด็กๆอ่ะเออ
เออ
ก็ต้องแบบนี้แหละนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนนักร้องสาวคนนี้ครับน้องกระแต
ค่ะ
Rsiam นะครับ หลังจากที่เธอโดนเรื่องของเพจแอนตี้นะครับ แล้วก็รวมทั้งคนที่เข้าไปด่าเธอนะครับในโลกของโซเชียลมีเดียในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาทำให้ตัว ไอ จี ของเธอ แล้วก็ตัวหน้า Facebook Fanpage นะครับของเธอต้องปิดตัวลงไป เพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะเปลี่ยนนำเอาช่องทางนี้ไว้สำหรับคนที่ไม่ชอบเธอ แล้วก็มาโพสต์ด่าเธอนะครับใน ไอ จี เธอก็เลยเลิกเล่นทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เรียกว่าเพจแอนตี้ของกระแต Rsiam ก็ มีกระแสแผ่วปลายลงไปนะครับจนวันนี้ครับเธอยินดีที่จะกลับมาเล่น Instagram อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยใช้ชื่อกระแต underscore Rsiam ยืนยันว่าไม่มีรูปเด็กวัยใสแต่จะเจอกับรูปที่เซ็กซี่ของกระแตเอาซี่งานนี้เรียกว่าสู้กันไปให้ถึงหมัดกันไปข้างหนึ่งเลยเรียกว่ากลับมาอีกทีนึงเนี่ยโละรูปเก่าหมดเลย
อืม อืม
สร้างเพจขึ้นมาใหม่ทำ Instagram เองขึ้นมาใหม่แล้วก็เน้นว่า Instagram ของฉันต้องเซ็กซี่เท่านั้น
ว้าวนะคะปิดท้ายเบรกนี้นะคะคุณท็อปคะจำเพลงนี้ได้ไหมคะสาวทรงฮาร์ด
ของคุณจันทราธีรวรรณ
อืมแต่กว่าจะมาเป็นจันทราธีรวรรณนะคะคุณผู้ชมคะสาวคนนี้นะคะเคยใช้ชื่อว่าจิตราแจ่มจันทร์มาก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาร้องเพลงแก้กับคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะชื่อเพลงมอเตอร์ไซค์ทำบ้าวันนี้นะคะเราก็เลยมีการประมวลผลนะคะทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของสาวคนนี้ละค่ะจันทราธีรวรรณมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะตั้งแต่เข้าวงการเลยเดียวจนถึงผลงานปัจจุบันของเธอค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ แฟนรายการข่าวลูกทุ่งนะคะนี่จันทราธีรวรรณนะคะ
โก๋พกหวี กี๋พกแป้ง เป็นสาวแก้มแดงก็อยากจะแต่งทรงฮา
ค่ะก็รายการนี้จัดโดยในห้างจิตออนรี่นะคะก็มีพ่อโชติออนรี่พ่อสุโชติออนรี่ด้วยนะคะเป็นพิธีกรในรายการนั้นวันนั้นจันทราก็ไปประกวดร้องเพลงปุ๊บอยู่ท่านก็เอ่อ เรียกตัวจริงๆเลยไม่ได้ไปประกวดหรอก ไปร้องขอร้องเขาเฉยๆนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาประกวดกันมาแล้วแล้วเขาได้ที่หนึ่งของที่หนึ่งอยู่แล้ววันนั้นเราไปช้าเราก็เลยไปขอเขาร้องแล้วบังเอิญว่ากลายเป็นมามืดได้ได้ได้เรียกตัวเขามาเป็นนักร้องนะคะเข้ามาเป็นนักร้องครั้งแรกก็เลยในห้างเขาตั้งชื่อให้จิตราแจ่มจันทร์นะคะเอาชื่อในห้างกับ ภรรยาของเขา ภรรยาเขาชื่อคุณตานะคะส่วนในห้างก็ชื่อในห้างจิตออนรี่ก็เป็นเป็นจิตราแจ่มจันทร์นะคะก็มีอัลบั้มเพลงออกมาหนึ่งชุดนะคะมีเพลงชุดนั้นก็จะมีเพลงแม่สื่อชื่อชบาเป็นงานเพลงเพราะๆประพันธ์โดย พ่อ รบบุรีรัตน์นะคะแล้วก็เพลงสนุกสนานก็จะมีเพลงดับไฟเถอะพี่นะคะแล้วก็จะมีร้องแก้กับคุณพี่สอนเพชรสอนสุพรรณอยู่ในชุดนั้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงเข้าเวรรอหรือเป็นเพลงถ้าแก้วชายแดนอะไรเงี้ยอยู่ในชุดนั้นนะคะก็ ช่วงนั้นก็คือเป็นจิตราแจ่มจันทร์ก่อนที่จะมาเป็นจันทราธีรวรรณนะคะคือก่อนที่จะมาเป็นจันทราธีรวรรณนั้นพอดีในห้างจิตเขาไม่ทำนักร้องเพราะว่าคือเป็นบริษัทที่เขาเขาเรียกขายยาขายครีมอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นผลิตนักร้องโดยตรงท่านก็เลยมอบตัวจันทรานี้ พาเข้าไปสู่บริษัท อาโซนาค่ะก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่กำลังมองหานักร้องลูกทุ่งผู้หญิงที่จะเอามาปั้นเขาก็เลยได้จันทราแล้วก็พาไปฝากไว้ที่นั่นนะคะก็เลยโดยทางบริษัทอาโซนาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นจันทราธีรวรรณใหม่ขึ้นมาค่ะ ค่ะก็เป็นเพลงดังชุดแรกเลยก็คือชุด โก๋พกหวีกีพกแป้งหรือว่าสาวทรงฮาร์ดนี่แหละที่แฟนๆเพลงรู้จักชื่อจันทราธีรวรรณนะคะ
นี่แหละบ้านนาไม่มีประปาน้ำกลั่น ไม่มีสวรรค์แสงสี เหมือนเมืองบางกอก มีแต่แสงไฟรอดใต้สุมไม้ กระบอกพูดจากลับกลอก ไม่เป็นก็เช่นกัน
ก็แนวเพลงปัจจุบันกับอดีตจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างกันนะคะหลังจากช่วงที่จันทราเข้ามาเป็นนักร้องใหม่ๆกับปัจจุบันนี้นะคะถ้าเป็นนักแต่งเพลงลูกทุ่งจริงๆก็ยังคงความอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไว้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระทุกอย่างก็ยังเป็นอะไรที่ฟังง่ายๆแล้วก็ยังฟังแล้วเคลียร์แล้วมีใจความทุกอย่างนะคะนอกจากเพลงที่จะเป็นร่วมสมัยกับเด็กสมัยรุ่นใหม่หรือนักประพันธ์รุ่นใหม่ที่อยากจะแต่งเพลงให้ร่วมสมัยทันสมัยขึ้นมาอีกนั้นก็อีกคนละแนวแต่ถ้าลูกทุ่งจริงๆก็ทุกวันนี้ก็ยังคงความอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งอยู่กับหลายๆท่านด้วยกันนะคะ ค่ะจันทราก็อยากจะฝากเพลงใหม่ไว้กับแฟนๆเพลงทั่วประเทศด้วยเนาะกับงานเพลงชุดล่าสุดเลยตอนนี้เป็นซิงเกิลใหม่แล้วกันเนาะกับงานเพลงหวานๆนะคะฟังแล้วบางคนฟังแล้วถ้าถ้าเรามีแฟนหรือเรามีคนที่เรารักคิดถึงไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้าต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศถ้าฟังเพลงนี้แล้วมันน้ำตามันจะไหลอ่ะเพราะมันเป็นเพลงทำนองจีนนะคะแล้วก็ฟังแล้วแบบ มันเหมือนนึกถึงสภาพเลยแบบคิดถึงใครคนหนึ่งอะไรเงี้ยชื่อเพลงว่าอยากเห็นหน้าเธอนะคะกับซิงเกิลเพลงนี้เพลงใหม่ล่าสุดค่ะก็ฝากกับแฟนๆเพลงทั่วประเทศด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อยากพบตัวเธอ อยากเห็นหน้าเธอ
ต้องบอกว่า สี่สิบ ยังสวยและยังดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นราชินีลูกทุ่งตามที่หลายคนตั้งใจและก็วาดหวังไว้นะครับเรียกว่าบุญภาวาสนาเพียงทำให้เธอเนี่ยได้มีโอกาสได้ยืนอยู่บนเส้นทางนี้ตามที่เธอได้รักและก็รวมทางการได้ร้องเพลงนี้เธอก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาเจาะข่าวกับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงที่สองครับ
ค่ะ